กอดรัดฟัดเหวี่ยงแม่ ดูเนื้อตัวที่สกปรกมาแล้วน่ะ ปะโถ ใครมันจะรักแม่เท่าปื๊ดนะมีไหมมีไหมใครมันจะรักแม่เท่าปื๊ดแต่มีไหมอือหือรักแม่สุดสวัสดขาดหัวใจเลยโอ้โหรักแม่สุดสวัสดขาดหัวใจ อือหือ โอ้ยน่ารักจริงๆเลยนะอือหือรักแม่มากเลย โอ้ยแม่อ้อมนะอยากจะให้เห็นเหลือเกินว่าปื๊ดมันทำยังไงกับแม่อ้อมบ้าง โอ้โหมันแบบว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันไม่ห่างเลยเนี่ยเนี่ย เลียขาเลียแข้งถูขาถูแข้งเนี่ยโอ้ตายแล้ว รัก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 อ่ะหอมแม่ไหมหอมแม่ไหมอ่ะหอมแม่ไหมอ่ะหอมแม่ไหมอ่ะหอมแม่อ่ะหอมแม่อ่ะหอมเลียเลียเลีย เลียเลียอืมอืม รักอะไรนักหนาก็ไม่รู้เนี่ย อ้าวตายละ แม่ไปใส่น้ำยาเครื่องซักผ้าก่อนปื๊ดจะไปไหนนะ จะไปไหนนะลูกนะสุดยอดของแม่ รุมรักกันค่ะเห็นไหม ไม่ไหวงับขางับแข้งแม่ต้องจับมาไว้กรงนี้แม่อ้อมจะตักทราย รักแม่เกินมานั่งงับขางับแข้งแม่ก็เลยต้องให้มาอยู่กับพี่หมอกกับน้องฟ้า มาถึงพี่เขาก็เลียเนี่ยพี่เขารักเนี่ยโอ้โห พี่เมฆก็จะอ้อนแม่นะพี่เมฆก็จะอ้อนแม่นะเออแม่ทำงานลูก คืนจามค่ะแม่อ้อมให้กินยาไป ยาแก้แพ้ ดีขึ้น แพ้อากาศ อากาศมันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นไงคะตะวันมันก็เลยแพ้อากาศแต่น้ำมูกไม่มีแต่จาม ก็เลยให้กินยาไป กินเก่งมากค่ะ มารอบแรกให้ฟิวกี้แล้วทีเนี้ยแม่อ้อมก็เออ ไปขอปะปื๊ดมาให้เพียวลีน่าวัน กินไปแล้วรอบนึงนะคะมาเอาอีก ไม่ต้องมาไม่ต้องมาอ้อนเลยไปกินแม่จะทำงาน เออ เมื่อกี้กินหมดไปรอบแล้วนี่แม่เอาของปะปื๊ดมาเทให้หมดเลยนะ <laughs> แมวจรกินของดีโอ้โหดูดิซอยใหญ่เลย กินใหญ่เลยค่ะกินไม่คิดชีวิต หมดไปแล้วรอบนึงนี่รอบสองรอบสามแล้วเนี่ย ไปกินเลยเอียไม่ต้องมาอ้อนแม่หนักมาก ปื๊ดก็ร้องหาพี่ งงแงงงงแงงอ้อนนั้น ดู พันแข้งพันขาน่ะ หึ งงแงงงงแงงทำไมอ่ะหึ หึ มาดู <laughs> พันแข้งพันขาทำไมหึ จะทำงาน มันเขี้ยวนั่นมันเขี้ยว มันเขี้ยว กัดกัดงับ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  มันจะอ้อนจริงๆ ไม่กล้าเสียงดังค่ะ กลัวไอ้อ้วนมันตื่น ดูพุงมันค่ะ เมื่อเช้าแม่อ้อมเอาไปตาก แล้วก็เก็บเข้ามา เพราะว่าจะใช้ราว ตากเสร็จก็นี่แหละค่ะ อย่างที่เห็น ส่วนน้อง พัดลมจะดังดี ที่กว้างๆไม่นอนค่ะ มานอนซอกนิดเดียว กอดปลาทูไว้ ขณะนี้เป็นเวลานอนค่ะ สามโมงครึ่ง เมื่อวานพี่อ้วนอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว มันดีขึ้นจริงๆนะคะ ดีว่าแม่อ้อมรักษากับหมอทางนี้ถูกทางด้วย แล้วก็ไม่แพงมากด้วย ถามว่าไม่แพงมากไหม ก็ ก็พอสมควร เพราะมันค่ายา แต่ค่าอย่างอื่นนะมันไม่มี ค่ายาของพี่ฝนอย่างที่แม่อ้อมบอกอะค่ะ มันแพง เพราะว่ายามันดีอะนะ แล้วพี่ฝนก็ไม่มีสะเก็ดแผลไม่มีอะไร แม่อ้อมก็ไม่ต้องมาคอยทายา ถ้าหากว่าพี่ฝนเป็นแบบนี้ก็คือไม่ต้องตัดขนนะคะ ก็คือขนเขาก็จะสวย ถ้าขนเขาขึ้นเต็มแต่ว่าขอให้เขาไม่มีแผลแค่นั้นถามว่าเมื่อวานแม่อ้อมอาบน้ำให้ก็เจอสะเก็ดนิดหน่อยอะค่ะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะคะ เพราะว่าเขากินยาไอตัว เกี่ยวกับผิวเขาเนี่ยจบไปแล้วสิบห้าวันแม่อ้อมไม่ได้ให้กินเป็นเดือน ให้กินสิบห้าวันอย่างที่หมอบอกว่าแผลหายแล้วก็เลิกกินไป ไอ้ยุงค่ะ ไอ้ยุงก็ หยุดกินยาแล้วกินไป ยาฆ่าเชื้อเจ็ดวัน แล้วก็ยา ปากอักเสบ สิบวัน แม่อ้อมเมื่อวานก็ล้างปากมันไปสองวันแล้วล่ะค่ะเนี่ยเดี๋ยวทำอะไรเสร็จแล้วจะกลับมาล้างปากอีก ก็ต้องคอยล้างปากมันอะ ที่นอนมีไม่นอนค่ะ พี่ชายสองหน่วย เขาจะมีกล่องนอนก็ก็จะพี่เมฆอะเขาชอบนอนในกล่องนั้นนะคะบางทีเขาก็เข้าไปนอนกับสองตัวนะ แล้วแต่เพราะว่ากล่องอะมันจะมีสองสองกล่องคือมีข้างบนแล้วก็มีข้างล่าง ข้างล่างนี่ก็จะเป็นกล่องของเจ้าลุง เขาจะนอนประจำตรงนี้ค่ะ พอรู้ว่าแม่ถ่ายก็เตรียมขึ้นมาเลย ตัวร้าย ส่วนน้องกระต่ายก็สบายดีทุกตัวนะคะ พี่ต้าเนี่ยแม่อ้อมก็มีการ ปรับการกินอาหารให้พี่ต้าใหม่ ก็กลายเป็นว่าพี่ต้าเนี่ยต้องกินอาหารครบสามมื้อ เป็นเป็นสามมื้อนะคะ ก็คือแต่ว่ามื้อหนึ่งไม่เยอะ ก็เลยทำให้พี่ต้าค่อยๆดีขึ้น ตอนนี้พี่ต้าค่อยๆดีขึ้น ตอนแรกแม่อ้อมก็ทำใจกับพี่ต้าแล้วนะ แต่ตอนนี้พี่ต้าเริ่มดีขึ้นก็มีเออเละไหมก็มีแต่น้อยลงนะคะ แล้วก็เขาก็หนูเป็นอะไร หัวใสดิกๆเลยสะอึกอีกแล้วเหรอ แล้วก็กินหญ้าก็เริ่มกินทิมละ พี่ต้าก็เริ่มกินทิมละ เพราะตอนแรกไม่ยอมกินทิมเลย ตอนนี้ก็เริ่มกินบ้างแล้ว แล้วก็กินหญ้าทั้งสองชนิด แล้วก็กินอาหาร ยาก็แม่อ้อมไม่ได้ให้กินยาแล้วนะคะ เขาก็ดูดีขึ้น อุ้มก็รู้สึกเขามีเนื้อมีหนังขึ้นมาหน่อยนึง ส่วนตัวอื่นก็สบายดีทุกตัวนะคะ สบายดีทุกตัวอยู่แบบ เหมือนเดิมอะค่ะ แม่อ้อมก็ดูแลน้องๆเหมือนเดิม แต่ก็ค่อนข้างเหนื่อย เหนื่อย ขนยาวแล้วเนี่ย เล็มๆเอา แม่เล็มๆเอา ไม่ต้องไปตัดที่ร้านลูกเปลืองตังค์เนาะพี่ต้าเนาะ เนาะพี่ต้าเนาะ หยอแล้วเนาะ <laughs>